เราเฟดดี้เนื่องจากนายดูโทรมแล้วก็ แบตเดี๋ยวน้อยนิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ใช่ใช่ใช่แบตน้อยมากแบบใช่ ดูดีไปนะ ใช่ แคบเหลือเกิน แล้วก็สวยด้วย โอเค เฮ้ยผมลืมไปโอ้แต่ก็กินได้ก็ต้องเถอะเดี๋ยวช่องเดี๋ยวทำ
เฮ้ซูเปอร์สตาร์ ดิฉันเองเฟรดดี้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมกาพิซซ่าเพก หยิบเปปเปอโรนีชิ้นจัมโบ้ และปิดท้ายด้วยฟิซซี่แฟสสุดเย็นฉ่ำ แล้วสนุกกับเกมและสถานที่ท่องเที่ยวของเรา อย่าลืมแวะไปที่ Rockstar Roll ด้วยนะ แล้วพบกัน ก็ให้สนุก เกโกเล่นั่นไม่ใช่เสียงของฉัน ฉันที่ฉันบอกก็แค่ไม่อยากให้เธอสับสนนะนะ
<laughs> โอเค อ่ะอ้าว ดู ผมปรับอารมณ์ไม่ทันนะจริงๆ อุ้ย เขียนไว้ เข้ากล้องโอเคเฮ้ยตรงนี้มุมสวยมาก ฮ่า อ้าวหยุดร้องแล้ว ชิบหายแล้ว ผมจะไปได้ไงเนี่ยโหลดฉาก
ใครน่ะ
โอ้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  ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรอย่าฟุ้งซ่าน
อะไรเมื่อกี้ผมว้าบนะ อะไรเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้
หยุดเป็นไอ้ขี้แพ้ และรีบๆออกไปจากที่นี่ซะ
ออกมาออกมาไม่ว่าเธออยู่แห่งหนใด อะไรของผมเนี่ยมันพากอะไรอะไรวะเนี่ย นี่คืออะไร อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ยอะไรอะไรเนี่ย นี่ปะ
พี่ที่ผมเจอปฏิภาณแล้ว เยี่ยมมาก
โอ้ ได้แล้ว ไงต่อ
ให้ปฏิภาณกับสตาร์บอทเพื่อเปิดพื้นที่
โอเคได้เลย มันเร็วเลยเวลา ไปดิ
รีบไปที่ Recharge Station
โอเคได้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  แล้วทำไมไม่มี ทำไมไม่มีซับขึ้นเมื่อกี้ผม แต่ผมได้ยินว่า recharge station เนี่ยโอเค
เกโกเล่ปฏิภาณที่เธอเพิ่งได้มา มันสามารถพาเธอไปที่เฟสเซอร์บาร์หรือว่ามอนติกอฟได้ด้วย มันสามารถใช้ได้ครั้งเดียว เพราะฉะนั้นเธอจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
เยี่ยมเลยว่าแต่มันใช้ยังไงอ่ะ ผมเข้ามาตรงนี้ทำไมเนี่ย เฟดดี้มันใช้ไงเฟดดี้บอกหน่อยสิอย่ามาอยู่ๆก็เงียบไป ตรงเนี้ย ที่ไหนวะเนี่ย เฟดดี้ ผมอยู่ที่ไหนแล้วตอนนี้เราก็ถึงมอนติกอฟแล้วใช่ไหมผมมาตรงผมมาทำไมก็ไม่รู้ แต่พบว่าผมมาเอากล้องเนี่ยแหละ กล้องกับปืนเลเซอร์เด็กกระโปรงผมเลือกกล้องดีกว่า โอเคงั้นเฟดดี้เนาะ Are you lost? โอ้ bye bye เอาล่ะไปกับเฟดดี้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่สนามมอนตี้เกเตอร์กับบ้านของถังเฮอริเคน Hole in One แต่ตอนนี้เราปิดกรุณากลับมาทีหลังก็แล้วกัน ตั้งแต่ที่เขาห้ามใช้กล้องที่มีแฟลชในที่นี่แล้ว และไอ้ Faz Cam มันก็มีแฟลชและมันก็ถูกยึดจากที่นี่บ่อยมาก และเช่นเดียวกันนั้นที่นี่ก็เป็นที่เดียวที่ขาย เป็นการตลาดที่ดีเลยใช่ไหมล่ะ ยึดแล้วก็ขาย ขายแล้วก็ยึด
เออ เออมันเออโอเคโอเคอ่ะก็ตามนั้นแหละ คิดได้ยังไงวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้เพลงเปลี่ยน แต่แดโอ้ ฟิลเตอร์ก็เปลี่ยน เรียกว่าฟิลเตอร์หรือเรียกว่า shader ดี ผมยังไม่ได้ save เลยอ้าวไหน save อ่ะ ไปอ่ะเฟดดี้ help me please เฟดดี้เฟดดี้ เฟดดี้ ด่วนขึ้นมากระโดด พระเจ้าช่วยอ่ารวมร่างรวมพลังเฟดดี้อะไรเฟดดี้กันวิ่งมาเนี่ย น่ากลัวมากเลยเฟดดี้ อันนี้ save เก่า เฟดดี้หาย เฟด
เกรกอรี่พวกเขารู้แล้วว่าเธออยู่ที่นั่นรีบหยิบบัตรแล้วรีบออกมาซะ
เฟด เฟด เออทะลุมาได้ไงเนี่ยมันแกล้งเตือนอยู่อะไร มันน่ากลัวมากเฟดดี้ อะไรมืดมืด โอ้โหเสียงมันซ้อนกันยิบหายละเฟดดี้อันนี้ใช่ไหม
What's this?
มันคืออะไรอ่ะ
Looks like an old camera.
มันดูเหมือนกล้องเก่า
stun mode สินะโอเค โอเคกดสลับไปมาได้โอเค
ไอ้นี่แหละ Faz Cam ถ้าหากว่าเธอมีปัญหา สามารถใช้มัน stun หุ่นที่เข้ามาคุกคามเธอได้นะแต่ยกเว้นมอนตี้เพราะว่าเขาใส่แว่นกันแดดอยู่โอ้
แงะ เอาได้แล้วเสียงสวยมาก มันประโยชน์ดีนี่หว่า แทนไฟฉายได้เลยเนี่ย อ่าเซชีส โอเคกันเถอะ มันเลิกร้องได้หรือยังเนี่ย ห้องนี้คืออะไร โอ้นี่เนี่ยกดกดกดไม่ได้ stun มอนตี้ไม่ได้มาแล้ว เซชีส
เกรกอรี่เธอทำอะไรของเธอนะ
เอาอะไรอะ เฟดดี้ฉันไม่ได้ stun นายนะเฟดดี้ อุ้ยไปแล้ว อุ้ยอัปเกรดเฟดดี้เมื่อกี้ผมแค่แบบแค่ทดลองของแค่แค่ลองของเฉยฮะไม่ทำอะไรเลย จริง เอาละกลับแล้วใช่ไหมไปไหนต่อ
พฤติกรรมของชิก้ามันก็ออกจะดูแปลกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่หลังจากที่เธอได้เจอพิซซ่าเออชื่อมัน โอ้โหชื่อ ซึ่งไอพิซซ่าพิซซ่าไอชื่อที่มันยาวๆอะไรเนี่ยแหละมันมีผลกระทบต่อโปรแกรมของเธอ เธอเคยทำร้ายแขกเจ้าหน้าที่แล้วก็ staff bot เพื่อไอพิซซ่าชื่อยาวนั่นน่ะ เราขอแนะนำให้ซ่อนหรือกำจัดหรือทำอะไรก็ตามที่ไม่ให้มันมีอีก ไม่งั้นเราจะโดนฟ้องอีกนะ ไม่อยากเรียกชื่อด้วยชื่อยาว
mission อะไรเสียงอะไรเฮ้ยเดี๋ยวได้อะไรนะรองเท้าเพิ่งเห็น โอ้
นั่นมันตั๋วเมเซอร์ไซนี่ ดูเหมือนว่าเธอจะสามารถไปที่นั่นได้แล้วนะ
ก็ว่าอยู่ เออดีนะมีเฟรดดี้เฝ้าอยู่ตรงนี้ไม่งั้นผมวิ่งออกไปแล้วโง่เอาละน่าจะมีอะไรอัปเกรดหรือ
รายงานจากแผนกซ่อมบำรุง ฉันยังไม่พบกับสิ่งที่ทำให้เกิดเสียงดังในระบบ เอ ซี เลย นี่มันก็ครั้งที่ห้าในสัปดาห์นี้แล้วนะ ถ้าเกิดว่าฉันสามารถไปที่ช่องระบายอากาศโง่ๆนั่นน่ะ ที่อยู่หลังเขาวงกตในเมเซอร์ไซต์ได้ ฉันจะสามารถไปที่แคทวอล์กที่อยู่บนเกเตอร์กอล์ฟลองดู
เปล่า อ๋อใช่เราไปโอเคเฟรดดี้แบตน้อยเพราะเราต้องเดินไปเอง โอเค ไปที่ลิฟต์ โอ้โอ้ชาร์จในที่สุดโอ้ยมันตีเฝ้าทางอย่าขึ้นบันไดนะไอ้ มันเสียเวลาเดินก็ช้า เร็วๆเอ้ยเอาเดินทะลุได้ไหมวะโอเค อันนี้ Faster Bus Faster Bus โอเคแต่ผมไม่สนใจหรอกของเล่นเด็กเล่นนะนะ เราทุกคนเลือกเอาอะระหว่าง ของเล่นเด็กเล่นที่เราไม่รู้ว่ามัน stun ได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าทำอะไรได้กับกล้องเนี่ยที่ถึงแม้ไม่รู้แหละว่ามันจะ stun ได้จริงหรือเปล่าแต่กล้องก็คือกล้องเนาะกล้องแล้วก็ถ้าเราถ่ายรูปเราสามารถเก็บหลักฐานเอาไปแจ้งตำรวจได้ถ้าเราออกไปได้นะแบบเห็นเฟรดดี้กำลังนั่นน่ะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยนะโอ้หรือว่าเห็นวานิซ่ากำลัง ไม่พูดเลยเราก็สามารถถ่ายเก็บหลักฐานได้อะไรอย่างเงี้ยนะเออ อะไรอะไรเฟรดดี้เฟรดดี้
ฉันได้ยินนะ
อะไร อะไรเอาแล้ววานิซ่าเล่นผมผมไม่น่าพูดถึงมันเลยตอนนี้มีสามละ อ้ารู้ละใคร
ฉันมองไม่เห็น
รู้แล้วว่าใครไม่
ไอ้ปุ่มพวกนี้มันสามารถเปลี่ยนเขาวงกตได้ สงสัยจังว่าต้องกดยังไงมันถึงจะถูก
นี่คืออะไรเอ่ย
ทุกคนอยู่ที่ไหนเนี่ยลีโอเป็นคนเดียวที่มีกุญแจของเขาวงกตฉันหาเขาไม่เจอมาเป็นเดือนแล้วไม่รู้หายไปไหน จริงๆมันเป็นหน้าที่ของลีโอนะที่จะฝึกให้พวกหุ่นยนต์สามารถจัดการกับเขาวงกตได้ด้วยตัวเอง แต่เขาไปหลอกให้พวกคุณทำงานแทนเขาเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะลองไปปรึกษากับคนอื่นดู
และก็มีซีเซฟเยี่ยมไปเลย เขามุงกดต้องมีอะไร มีเฟดดี้ไง ฮะ
ในนี้น่าจะมีช่องระบายอากาศที่เชื่อมกับทางเดินข้างบนมอนตี้กอป เธอลองไปหาแผงควบคุมของเขาวงกตนี้ดู
โอเค เป็นสตาร์เฟดดี้เหรอ
ดูจากข้อความแล้ว เหมือนจะมี Rockstar Bot เอากุญแจไปไว้ที่ Rockstar Theater และที่นั่นก็อยู่ใน daycare
เด็กแคเอาเมื่อกี้ที่อ่านใช่ไหม โอ้ อย่า เสียงอะไร เสียงอะไร โอ้ ถึงตรงนี้เหรอ เออ น่าใช่แหละ เฟดดี้มา อ่าอ๋ออ่าแต่กระตุก ซันดอบมูนดอบฉันคิดถึงพวกนายมากเลย ว้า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 นี่ใช่ไหม โอ้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Freddy Fazbear Fazbear Theater ขอให้ท่านเพลิดเพลินกับรายการตลกเดี่ยวของ Starbot
โอ้
คืนนี้ทุกคนเป็นยังไงบ้าง
ผมไง อุ้ย
เยี่ยม คุณสังเกตเห็นว่าฉันเป็นหุ่นยนต์ คุณรู้ไหม อะไรคือความแตกต่างระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ มนุษย์ก็แบบว่าว้ายฉันแก่แล้ว แล้วก็ตาย แต่หุ่นยนต์ก็เหมือนกัน แต่ว่าแค่อายุยืนกว่า ช่างเป็นผู้ชมที่ยอดเยี่ยมจริงๆ กรุณารอสักครู่กำลังโหลดมุกถัดไปอยู่
<laughs> โจ๊กโจ๊ก loading เฟรดดี้
Now that is a pretty good deal.
โอ้ มาจากทางนั้น ปลอดภัยใช่ทางนั้นอ่ะ ปลอดภัยก็ดี
Are parents the worst?
มันพูดอะไรนักหนาเนี่ย
Any of you kids, they are all like, I guess if I dump little Jeremy off at his favorite pizzeria before I move to Aruba, that makes me a good parent.
โอ้โอ เครื่องปั่น โอ้ ย endoskeleton วิอะไรเนี่ย
Closing line.
อ่านเลยเหรอ ทำไมต้องดูมันไม่เอาไม่ต้องดูมัน อันไหนวะ โอ้ มีสองอัน เดี๋ยวเดี๋ยว
Did you ever notice how people are so
โอ้ย อ่านอันนี้ก่อน
เหมือนว่าเกม บี บี World จะมีปัญหานะ เพราะเราได้รับการร้องเรียนมาจากลูกค้าว่าเกมนี้มันมี glitch เยอะมากเหมือนกับไอเกมที่เล่นอยู่ไอเฟซฉันก็เลยจะต้องไปซ่อมมันที่โรงหนัง แต่ฉันหาไม่เจอมันหายไปไหนไม่รู้ และฉันเองก็ยังไม่เห็นคำสั่งย้ายอะไรเลยด้วย ฉันเชื่อว่ามันจะอยู่แถวนี้แหละ มันไปไหนหรอก ฉันจะกลับมาเช็คอีกครั้งหนึ่งหลังจากประชุมบริษัทเสร็จแล้ว
ร้อยละ
But seriously.
คู่มือของ Mazercise เลื่อนสีเขียวไปที่มุม
มันถึงอะไรอ่ะหมายถึง Mazercise เหรอ นิวสล็อตตลอดแหละ ไป โอ้โอ้ stun ไหมเธอ stun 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 โอ้โหโอ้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 อะไรอะไรอะไรมองอยู่มองอยู่ ฉันเปลี่ยนชุดก่อนนะ
I gotta get a new hat.
แล้วผมลืม กล่องข้างล่างนั่น เฟรด ดี้หายไปไหนวะ
New hat.
เฟรดดี้ ไป เฟรดดี้ เฟรดดี้ เธอมาจากทางไหนเนี่ย เฟรดดี้ ออกกำลังกายใช่ไหมฉันรู้แล้วนี่เป็นโซนออกกำลังกาย <laughs> อะไรขาเนี่ย อ้าวหายแล้วขา เอาละ เล่นกันหน่อยเฟรดดี้เล่นกันหน่อย เรามีความสุขกันหน่อยดิ ฮะ อ๋อผมเตี้ยเกินช่างมันเถอะ เฟรดดี้หายไปไหน นี่ไง ไปกั้นทำไมนั่นน่ะ โอเคผมรู้ทางละ หาทางเปิดมันสินะ แล้วผมจะรู้ได้ไงอันไหนคืออันไหน อ่ะรู้ละ นี่ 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 ยังไม่เปิด เอาล่างลงแน่เลย เอออันนี้ป่ะ เหมือนเดิม อะไรวะ เออ หนึ่งอะ โอ้ย เฟสอี อีกแล้วเฟสที่ เฮ้ย เอ้า สีฟ้าปิดแทน สีฟ้าน่าจะ ที่ห้า กระเด้งลงไป เสียเวลาตรงนี้ อันนี้ก็คือ fast forward ภาพใช่ไหม เขาเรียกคนนี้ถูกว่าไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่จากที่ดู มันเป็นการ มันไม่มีอะไรบอกเลยเลยอะเฟรดดี้ก็บอกน้อยมาก แล้วก็ทำให้ผมผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเครื่องหมายนี้คืออะไรไอ้เฉพาะไอ้คันโยกเสียงแดงนั่นอะคืออะไร อะไรเงี้ย แต่กดไปกดมั่วกดอะไรกดมั่วไปกดไปกดมาก็ได้ละ โอเค งั้นก็ ผมขอเงียบแล้วกัน ขอสงบสติอารมณ์แป๊บนึง แล้วเฟรดดี้ก็ดู texture ดิ อะไรของก็ไม่รู้ อืมอืม Yeah yeah เฮ้ยเอ๊ะชิบหายละ ชิบหายของแท้มันโลอะไรเนี่ย มันยังไม่เซฟเลยชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ้ ค้าง อย่านะ อะไรอ่ะ มีแอนิเมชันเปิดด้วย อ้าว คืออะไรอ่ะ ขยับแล้ว ทำไมต้องกระโดดตอนที่มันไม่มาใช่ไหม เหล็กเจอไม่โหลด กระตุก มอนกอมอรี่ ชิบหายแล้วกล้อง stun ไม่ได้นี่ boss fight ใช่ไหมเนี่ย อย่านะ เพิ่ง save ไป โร โอ้โรโอ้ ไอ้เข้าแล้ว เอาโดนได้ไง อุ้ยอยู่อยู่อยู่ มองไม่เห็น เออ อะไร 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 อ่ะอ่ะติด เมาส์หลอน เมาส์ เมาส์ ไอ้เมาส์ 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 เมาส์ไม่ขยับเมื่อกี้ เฮ้ย ว่าหนัก มันดักฉัน วิ่ง อีหนู อีกแฮกอรี่ อ่ะ อ่ะ โอเค อ่ะ ข้างหน้าฉัน อย่าตาย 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 ปุ่มนั่นต้องกดปุ่มนั้นใช่ไหม เออ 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 กดเลย กด กด สะใจเนาะ สองรอบแล้ว โหใจสั่นมาก นั่นนะหลงหน้า ทับมัน โอ้โห ตายไหนก็ตาย ตายแล้ว อืม เราเอาอะไรนะกรงเล็บมันใช่ไหมนี่แว่นตาหลุดด้วย ในที่สุดก็หลุด กระโดดตั้งหลายทีไม่ยอมหลุด แล้วผมก็โดดลงมาด้วยเหรอเนี่ยเซชีต อันนี้เหรอเอ้าตกลงเอากรงเล็บหรือเอากรงอะไร เอาตีนมันเหรอ โอเค อ้าวหายไปหมดเลย
ยายผู้หญิงที่ใส่ชุดกระต่าย ฉันเชื่อเธอนะ เกรกอรี่ ถ้าหากว่าเธอบอกว่านางมีอยู่จริง แต่มีความเป็นไปได้ต่ำมาก เพราะฉันไม่เคยเห็นนางมาก่อน
ฮะ ไปนะฟิลลี่ เดี๋ยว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 ผมขอแปลตามที่เห็นซับแล้วกันนะ ผมฟังไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ ขอโทษขออภัยด้วย แม่งแหลกน่ารำคาญจริง What the What the fuck ครับ อ้ายผมลืมกดอัด ผมลืมกดอัดแต่ดีนะ ผมกด New Slot แล้วผมกดจากเกมเรียบร้อย <laughs> เออ ได้โปรดอย่าไปมอนตี้ก๊อปใหม่นะ เฮ้ย อย่านะเว้ย มันนานนะเว้ย เข้าเกมเร็วเลยสิวะ อะไรอ่ะ มันคือที่ไหนอ่ะ เอาละโดโดน spoil อีกแน่เลยเนี่ย อย่าเพิ่ง ไอ้มัน save ให้ตีสี่เนี่ย อย่าเพิ่ง ย้อนกลับไปก่อน เดี๋ยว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 ผมกดเข้าผิด save ไปเนี่ย ต้องกด save ที่ยี่สิบห้าแน่เลย ใช่ปะ ผมดูก็อัดตั้งแต่ตอน ที่เดินมาใช่ปะ แล้วผมไป save ตั้งแต่ตอนไหนเนี่ย เออสิบห้าละ งั้นน่าจะใช่ไอ save ที่ยี่สิบห้า เออใช่ เฟสมา โอเคได้เวลาอัปเกรดแล้วเฟสดีจ๋าไฟจะหมด
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แผนก Parts and Service กรุณาเลือกสิ่งที่คุณต้องการที่จะอัปเกรด
ครับ
กรุณาไปที่ห้องป้องกันเพื่อดำเนินการต่อ
ครับ เริ่มเลย
เริ่มจากการเปิดปลอกแขน
อือฮึไอ้นี่จะขัดสลงตลอด อันนี้ป่ะ
ถอดสายไฟออกโดยการกดปุ่มตามตัวอย่าง
เมื่อกี้ง่ายมาก
ข้อระวังก็คือห้ามพลาดเด็ดขาด
และตอนนี้ก็ขอให้ง่ายๆ เหมือนเดิม เออ โอเคเรียงอยู่นะเนี่ย โอเค อย่างน้อยก็เรียงให้ผมอยู่ อ่า
เยี่ยม ตัวนี้กรุณาเปลี่ยนชิ้นส่วนใหม่เข้าไปแทนที่
อ่า ห้ามพลาดเด็ดขาด เอาไป
หลังจากสวมใส่แขนใหม่เข้าไปแล้ว กรุณาต่อสายไฟกลับไปตามเดิมด้วย
อืม เฮ้ย โอเค อ่า
เยี่ยมมาก ต่อไปปิดแขน เยี่ยมมาก ตอนนี้ใช้แผงควบคุมการทดสอบเพื่อเตรียมความพร้อม
อืม อืม เดี๋ยวเร็วสิ ตึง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  ตึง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 เสร็จ มันชอบ โอ้โอ้จอผมเป็นอะไร
เยี่ยมมาก แต่แขนอีกข้างหนึ่งไม่จำเป็นต้องทำ เพราะว่ามันถูกต่อแล้วโดยระบบ Auto Assist
โอเค เป็นไง สวยไหมมือ แต่เฟดดี้เอา โซมมาก ต้องเรียก Parts and Service มาด่วนสักทีเถอะ แล้วก็ finish อัปเกรดเสร็จสิ้น
กรงเล็บมอนตี้สามารถปลดล็อกพื้นที่ที่ไม่สามารถเปิดได้
ขัดจังหวะจริงๆนะไอ้นี่เนี่ย เดี๋ยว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 
มือของฉันมันเปลี่ยนไปนะ เธอไปเอาชิ้นส่วนพวกนี้มาจากที่ไหน
ผมพูดไม่ได้อะมันคือความลับ
แย่จัง แต่ไงก็ช่างเถอะดูเหมือนว่าฉันจะสามารถพังรั้วรอบๆนี่ได้เหมือนมอนตี้แล้วล่ะ
ใช่ เหมือนเหมือน
เลยเวลานอนแล้วนะ
แหมไปโดนขังอย่างนั้นโอ้ยมันก็มันว้ามันว้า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 มันว้ามันว้ามันว้า อะไรไม่ให้ผมพูดเลยนี่ไงโอ้ยเสียงลงอีกแล้วตั้งแต่มอนตี้แล้วนะ
ฉันดีใจมากที่เธอมา recharge station นะเกโกรี่ ในที่สุดฉันก็ได้อัปเกรดแล้ว ตอนนี้ฉันน่าจะสามารถไปที่ล็อกซี่เล็กเวย์แล้วแล้วเล็กเวย์เลย ฉันไม่ได้ไปที่นั่นมานานมากแล้ว แต่ว่าเธอน่าจะต้องหาวิธีรับมือกับล็อกซี่หน่อยนะ
โอเคอันเอาไว้ อี พี หน้าแล้วกันเฟรดดี้นะ โซมมากเลยเฟรดดี้ มันก็ไว้แค่นี้แหละโอเค โอเคผมไปแล้วเฟรดดี้ เออบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายโอเคเฟรดดี้บ๊ายบายแล้วโชคดีครับผมขอให้โชคดีมีชัย